แต่ว่ามันขึ้นทายยากยากมันขึ้น
เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ได้เนี่ย
บ่
ไปนั่งปองกับนี่จังอยู่ตั้งนาน
เป็นยังไงไปเลย
บ่หูคือกันทั้งสองเครื่องเลยข่อยก็เลยแบบ
ต้องขอเวียน
ขอค่ะขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
ต้องขอเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะแม่แต่งวดนี้ยังไม่เจอเลย บานย่างบอกเดี๋ยวต้องไอ้ลง GPS นำไปมันนี่ก็มาเดี๋ยว GPS เลย
บอก
ค่ะ
ไปบนไอ้ สันเขื่อน
เดี๋ยวถ้ามาก็ไปเลยเนาะ
สันเขื่อน
ไปแล้วมีคนอยู่แถวนั้นบ่
มี
เป็นอยู่กันเบิดมือเพราะว่ามองหัน ขึ้นไหม
บ่
ขึ้นไหม
สาธุ
บ่มีแต่ลอตเตอรี่เลยไปนั่งขายอยู่หั่น
ขอโทษเด้อแม่กุมารไอ้น้องกุมารเด้อ
เขาซื้อแต่ฮานอยอยู่หั่น
ขออนุญาตนะคะ
ฮานอยมีสองเจ้าอยู่หั่น
อุ้ยเลขนี่ยังเนาะเนี่ยเนาะ
ขายดีครับ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วเพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้แล้วแม่เห็นบ่
ใช่ครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ตรงนี้เด้อโทษเด้อค่ะนี่ตรงนี้ เนี่ย
มันคือเลขหา
นั่น
แม่นบ่
เลขหาอยู่
ข้างหน้าคือหนึ่งหาเนาะ
มันก็ผมก็ว่าหาก็คักอันนั้น
เลขหาอีกอ่ะ
มาเบิ่งให้พี่เบาเห็นอีหยัง
ไหน
เห็นชัดค่ะ
เบิ่งในกล้องบ่
ค่ะ
นั่นเบิ่งผ่านกล้องนั่น
โอ้หาอย่างวะน่ะ
เป็นเลขหา
ต้องบังเกิงเด้อเนาะ
อยู่ข้างบนนั่นเนาะ
ค่ะ
หาใหญ่เลย
ว่ามันอันนั้นมันเป็นเจ็ดดิข้างล่างนั่นเจ็ดดินั่น
บ่เจ็ดบ่เจ็ดกับหนึ่งไหน
คือเจ็ด
บ่เจ็ดกับหนึ่งเด้อ
แต่ว่าข้างบนนั่นสิเป็นหาแต่ว่าอันนี้ขีดลงมานี่เป็นเจ็ดด้วยนั่น
โอ้ย
ไอ้ต้น
โอ้
75
นี้บ่
นี่บังไว้บังไว้ เอ้ยมัน7 5ได้นั่นนั่นน่ะ
75แล้วนั่น
เห็นบ่ นี่เจ็ดนี่ห้าเนี่ยมันติดกันเห็นบ่นั่น7 5ครับตัวนั้นน่ะ
อ้าวได้แล้วค่ะ75
เออ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นครับมาเบิ่ง
แม่น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้อย Channel ด้วยค่ะเด้อเพิ่นว่าเจ็ด
เบิ่งครับครับเบิ่งครับ
เพิ่นว่า 75เพิ่นว่า
เดี๋ยวผมสิหาแนวชี้ให้เบิ่ง
แล้วทำไมคุณไม่ถ่ายลง
การทูบมา
YouTube มั่งล่ะคะ
เอาทูบมาเอาทูบมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ กดอย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์
<laughs> เอา
ให้อ้อย Channel นะครับเนาะ
อ้อย Channel
นี่ผมนี่แม่นมันนี่บ่เบิ่งไว้นะผมว่าอยู่นี่แหละ
ค่ะค่ะแมนแมนแมนเลขเจ็ดเนาะ
นี่นะว่ามัน 75เนี่ยเห็นป่ะ
เออเออแมนมาเด้อแม่เด้องวดที่แล้วลูกพลาดบ่ได้ซื้อ
เมื่อกี้ปาฏิหาริย์มันบ่ทายบ่ติด
ซื้ออยู่แต่ซื้อ 20 บาท ค่ะ
เนี่ยไปนั่งอยู่สองรอบ
<laughs> ไปนั่งป้องกันที่จังล่ะ
มันรอบสามเนี่ยก็ได้ทายติดนะครับเนี่ย
ค่ะค่ะโอ้
ผมก็เห็นอยู่ว่าเห็นทายเราก็ย่างก็ไปก็มาก็ไปก็มาผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ้าว่าเป็นนี่หยังคือจัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ่เห็นทายคือทายแป๊บเดียวก็ย่างก็ไปก็มาอยู่
ค่ะค่ะค่ะมันถ่ายไม่ติดไงคะคือเขาตัดไปเลยค่ะเขาตัดไปเลย
ทายบ่ติด
แล้วก็
ก็เพิ่นอาจสิถามว่ามาแต่ไสหรือว่าจังซี่แหละเนาะ
มาจากอุทุมพรค่ะแม่เอ้ย
มาแต่อุดมพร
ค่ะงวดที่แล้วก็
มาแบบ บ่รู้เล่นบ่คันมา GPS บ่
มา GPS มารอบสองแล้วค่ะรอบแรกเลยไปสตึก
นี่แหละเนาะ อยู่ไกลบันไดก็ดันโดนมาเพื่อว่าจะได้ทายให้
ค่ะค่ะ
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้ชมได้เบิ่งเนาะได้เห็น
ค่ะค่ะค่ะ
ได้มาหาโชคหาลาภให้เบิ่งให้เห็น
ค่ะค่ะ
อันนี้เบิ่งอันนี้เป็น
เห็นเด้อ
32นี่
เอาก็สิหลายโตแท้เจ้า
แม่นบ่ นี่32บ่นี่ได้จังไดเนี่ย
แม่นดอก
ก็เบิ่งกันครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับเป็นแนวทาง
ไอ้ 32เท่าไหร่
ผมว่าเป็น32หรือจังไดนี่ อันนี้32แต่ว่าอันนี้มันเป็น57อยู่นี่
อืมแม่น
75 75
แม่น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 บ่ข่อยเห็นบางที่
บ่
โอ้ยมันเนาะมือเดี๋ยว <laughs> มือก็ถือ นี่นี่ต้องนี่ต้องนี่นี่นี่ต้อง
มาเมื่อนี้ผมถือให้ก็ได้อันเนี่ย
นี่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 เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยหาต้องนั่นหาก็หนึ่ง
ใส่ เอ๊ะ
หาก็หนึ่งต้องนี่ ขอโทษนะคะ
หากับหนึ่ง
หาก็หนึ่งนี่ละต้องนี่จะเห็นเจ็ดบ่
ผมเห็น75 75
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาคราวนี้ได้เลขแล้วค่ะ พี่หลีข่อยไปนั่งนั่งเครียดอยู่ ว่าคือบ่ติด
ตัวที่ท้ายติดเนาะ
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆแม่เอ้ย
คือนางฟ้าเทวดาแสนสวยที่อยู่หม่องนี้นะครับเพิ่นอาจติดถามมาแต่ไสเนาะ
มาจากอุทุมพรค่ะอุทุมพรพิสัยมารอบสองแล้วเด้ค่ะ
บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นก็สิ ถามว่าจังซั่นแหละครับ ก็เลยให้บ่ให้ถ่ายบ่ให้เห็นบ่ให้ติด มาขอถ่ายไหม
จะเห็น57บ่
ครับผมเห็น57 75เห็น75
กาแฟเด้อ
ใครเห็นเลขอะไรก็ดูนะคะ วันที่16กันยายน2563เลขที่ออก
แต่มื้อแลงนี่ก็อย่าลืมนะครับในเบื้องต้น
15
ห้าน้อยมื้อแลง
เขาเห็น 15ไหม โอ้ยเนาะ
โอ้ยเอาลอตเตอรี่มาก่อนจะค่อยออกหาหน่อย
หาหน่อยสื่อไว้เด้อหาอันหนึ่งหาเนี่ยห้าน้อยเนี่ย
บ่แน่เด้อครับ
หาน้อยอันน้อยหนึ่งหาก็หาเจ็ดเนาะ
ของพวกนี้มัน ก็ได้เบิดเด้
สื่อไปเด้อ